มีวิธีในการตรวจเช็คน้ำตาลหรือเบาหวานของเราในแต่ละมื้ออาหารยังไงหนึ่งสิ่งที่ฝ้ายต้องมีติดตัวในช่วงนี้อุปกรณ์ยังชีพของเรานะซึ่งจำเป็นมาก ซึ่งตัวเลขที่ออกก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่หรือจะฝ้ายนะคะ มาในคลิปนี้ฝ้ายจะมาสอนบรรดาคุณแม่ที่มีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานหรือเป็นแล้ว ว่ามีวิธีในการตรวจเช็คน้ำตาลหรือเบาหวานของเราในแต่ละมื้ออาหารยังไง คือฝ้ายเป็นหนึ่งในนั้น คุณแม่แม่ไม่ต้องตกใจ ถ้าใครเป็นเพื่อนกันกับกลุ่มกลุ่มนี้นะ ซึ่งเขาไม่อยากจะเป็นคอมเมนต์กันมาหน่อยบอกกันมาหน่อยนะคะ เราจะเป็นเพื่อนที่จะได้แบบเออคอยปรึกษาคอยบอกกันแนะนำกันว่าอาหารอันไหนเหมาะอันไหนดีไม่ดี จะได้ช่วยในการควบคุมน้ำตาลให้คุณแม่กลับมาสู่สภาวะปกติให้ได้ เพื่อเบบีของเรานั่นเองค่ะ มาถึงคลิปนี้บอกแล้วว่าจะสอนใช่ไหมหนึ่งสิ่งที่ฝ้ายต้องมีติดตัวในช่วงนี้ ที่ดูแลสุขภาพในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลก็คือกระเป๋านี้อ่ะในนี้จะมีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะเอาใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้แม่ๆหากระเป๋าเล็กๆสักใบหนึ่งในการเก็บอุปกรณ์ยังชีพของเรานะ ซึ่งจำเป็นมากหนึ่งเลยอันนี้เป็นยี่ห้อที่ฝ้ายจ่ายเงินซื้อมาเอง แล้วก็คิดว่ามันเหมาะสมกับราคา แล้วก็ใช้งานง่ายไม่ได้เข้าใจยากซะจนเกินไป Accu-Chek นี่นะ ก็มีตามร้านขายยาทั่วไปนี่แหละ อันนี้หนึ่งที่จะเป็นตัวในการบ่งบอกว่าตัวเลขน้ำตาลของเราอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ต่อมาก็คือมีตัวเครื่องใช่ไหมมีตัวปากกา ที่จะใช้สำหรับในการเจาะเลือดคุณแม่ๆนั่นเองนะคะ ก็ลักษณะด้ามจับเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฝ้ายจะใส่เข็มให้ได้ดูด้วยอ่ะพูดถึงปากกามีเข็มใช่ไหมเข็มก็จะอยู่ในถุงนี้ ซึ่งเขาก็คือมีแพ็คมาให้แบบนี้นี่แหละ อันนี้เป็นหัวเข็ม เดี๋ยวจะแบบแกะให้ดูว่ามันหน้าตายังไงเนาะ อันนี้เป็นตัวหัวเข็ม ต่อไปเป็นตัวที่เราจะใช้ในการหยดเลือดของเราลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะมีด้ามฝั่งนี้อยู่เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตรงที่เป็นหัวลูกศรอันเนี้ย นี่นะ หัวลูกศรอันนี้ใส่เข้าไปในนี่ นี่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปนะ ตรงนี้สีเหลืองๆ จะเป็นจุดที่จะให้แม่ๆในการหยดเลือดของเราลงไปนะคะ ฟังแล้วน่ากลัวเนาะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ก็แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือเป็นแผ่นตัวแอลกอฮอล์ที่จะทำความสะอาดนิ้วของเราที่จะเริ่มในการเจาะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนในการที่จะใส่เข็มกันก่อนนะคะ ก็เอาออกมาจากแพ็คเนาะหนึ่งชิ้น ซึ่งฝ้ายก็แนะนำนะว่าหนึ่งเข็มอ่ะก็หนึ่งวันก็เปลี่ยนก็น่าจะดีแล้วแหละ เพราะว่ามันเพื่อแบบสุขอนามัยที่ดีของเรานะคะ วิธีของรุ่นนี้นะ รุ่นอื่นฝ้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงก็ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่องแบบเนี้ย เราก็ใส่เข้าไปเลยตรงๆ ตรงนี้จับได้มันคือหัวเข็ม แต่เรายังไม่ได้ปลดใช่ไหม วิธีในการปลดหัวเข็มอันนี้ก็คือหมุนค่ะทุกคน หมุนจนมันคลายเกลียวของมัน อันนี้คือหัวเข็มนะคะ ก็แม่ๆต้องระวังขั้นตอนนี้ที่เราจะใส่ลงไปเสียบเข้าไปตรงๆเลย ฟึ่งให้มันดังแป๊กอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยและในหัวเข็มนี้ มันจะมีระดับความแรงในการจิ้มลงไป ซึ่งถ้าถามฝ้าย ฝ้ายเป็นคนที่ก็ไม่กล้ากดเนื้อตัวเองแรงขนาดนั้น ความความแรงที่ใช้ฝ้ายใช้อยู่ที่ประมาณสองครึ่ง สองครึ่งถึงสามแล้วแต่เหมือนกัน แรกๆก็ใช้เยอะหน่อย เพราะว่าไม่กล้ากดหลังๆก็ <laughs> เริ่มซาดิสขึ้น กล้ากดเข้าไปในเนื้อตัวเองมากขึ้น ก็แนะนำประมาณสองครึ่งก็ได้ค่ะอ่ะ แล้วเราจะเริ่มในการเจาะกันแล้วนะคะ วิธีเริ่มต้นในการที่จะเจาะก็คือแม่ๆทำแผ่นนี้ให้พร้อมก็คือเสียบดันเข้าไปตรงๆแบบนี้ รอให้เขาโหลดแบบนี้ก็คือแบบนี้เนี่ยพร้อมในการที่จะเริ่มในการทำงานในการตรวจเช็คตรวจวัดนะคะ ไฟวางไว้ตรงนี้นะ วิธีในการก็คือคุณแม่ก็คือโหลดปากกาก่อนหรือว่าทำให้เข็มพร้อมด้วยการกดที่ด้ามหนึ่งที่ปั๊บมันจะขึ้นสีเหลืองแบบนี้อ่ะแสดงว่าตัวหัวเข็มเนี่ยคือพร้อมในการที่จะเจาะแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวเอ่อตัวแผ่นแอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดมือ ซึ่งแนะนำว่าเช็ดปั๊บก็ให้เจาะทันทีนะคะ เพื่อความสะอาดอ่ะเช็ดไป แล้วก็เริ่มในการเจาะเลยนะคะ จิ้มลงไปอ่ะพอเลือดออกมาแล้วก็ให้มันโดนบริเวณสีเหลืองนะ ให้มันดูดเข้าไปฟึบทีนี้รอผลสักครู่ค่ะ ซึ่งตัวเลขที่ออกก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ซึ่งฝ้ายวัดหลังจากที่รับประทานอาหารแล้ว หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขที่ดีที่ควรจะออกแล้วไม่อันตรายคือเท่าไหร่คะคุณหมอ
ร้อยสี่สิบครับ
โอ้ยแสดงว่าฝ้ายไม่เกิน อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
ใช่
แต่ถ้าลืมเกิน หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้วยังเดินทางไม่ถึงบ้าน ไปตรวจในชั่วโมงที่สอง ตัวเลขควรไม่เกิน
ร้อยยี่สิบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากตัวเลขที่ออกนะคะ ถือว่ามื้อนี้ฝ้ายควบคุมอาหารได้ดี ซึ่งจากการดูแลของฝ้ายเนี่ยในช่วงแรกๆก็คือ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกเนี่ยฝ้ายตรวจหลังการทานอาหารนะคะ ทุกมื้อซึ่งฝ้ายทานวันละสี่มื้อใช่ไหมซึ่งคุณแม่ต้องสังเกตตัวเองนะว่าการวัดน้ำตาลแล้วเนี่ยมื้อไหนที่มันขึ้นเยอะมื้อไหนที่มันขึ้นน้อยสำหรับตัวฝ้ายเนี่ยของคาวแทบจะไม่มีผลเลยความหมายก็คือบางมื้อที่ฝ้ายทานพูดง่ายซูชิอย่างเงี้ยข้าวเยอะๆหน่อยก็คือข้าวมันโอเวอร์กว่าที่เราเคยทานปกติ น้ำตาลก็ไม่ได้เกินเยอะแสดงว่าข้าวไม่ได้มีผลกับตัวน้ำตาลของฝ้าย แต่บางมื้อที่แบบข้าวก็ไม่ได้ทานเยอะแต่ทานขนมหวานพวกน้ำแข็งใส หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเค้กอะไรที่มันเป็นขนมหวานขึ้นชื่อว่าขนมหวานเนี่ยมื้อนั้นฝ้ายน้ำตาลเกิน
Oh my gosh.
ฉะนั้นสิ่งที่มันส่งผลกับร่างกายของฝ้ายและแสดงออกมาให้เห็นกับตัวเครื่องเนี้ยก็คือขนมหวานมีผลกับการเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของฝ้ายฉะนั้นแม่ๆต้องลองสังเกตดูนะหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยจดไว้เลยว่ามื้อนี้ทานอะไรค่าที่ได้เท่าไหร่แล้วไปปรึกษากับคุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะท่านก็จะให้คำปรึกษาที่ชัดเจนวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำมากกว่าเราคิดไปเองซึ่งที่ฝ้ายออกมาเล่าวันนี้เนี่ยก็คือฝ้ายก็คือจดบันทึกไว้แล้วก็ไปบอกกับคุณหมอเหมือนกันว่า ฝ้ายทานแบบนี้ตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้ฉะนั้นเราควรเลี่ยงสิ่งที่มันเป็นขนมหวานนั่นเองสำหรับตัวฝ้ายนะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาสอนคุณแม่แล้วก็แนะนำในการที่จะตรวจเลือดตัวเองเพื่อดูค่าน้ำตาลในเลือดในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ใครลองแล้วเป็นยังไงมาแชร์หรือว่ามาคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อย จะได้แบบเป็นข้อมูลที่ดีแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่เป็นคุณแม่กันในตอนนี้นะ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe หรือจะฝ้ายด้วยนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงจะได้เจอเจ้าเบบีอย่างแข็งแรงไวๆนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ